สวัสดีครับ
ไม่หลับไม่นอน
เพิ่ง 5 ทุ่มเอง
จะไลฟ์อย่างเดียวเลย ไม่หลับไม่นอนจะไลฟ์อย่างเดียวเลย
ขออนุญาตดื่มน้ำครับ
แล้วขาสกปรกเอาขึ้นบนเตียงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอะไรเตียงกูค่ะ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยเป็นสายเป็นซกเหรอ เป็นสายซกเหรอ
โอเคถอดให้ก็ได้
แล้วคือใส่แบบใส่คือประเด็นคือมันใส่โอ้โหแล้วปลาจะโดนหัวกูอยู่แล้วเนี่ย แล้วคือใส่ อะไรรู้ป่ะใส่แบบรองเท้าที่มันเป็นเหมือนคอมแบทอะ เหม็นเหม็นอับอับ
ลองดมก่อนว่าเหม็นไหม
ไปเอาไปไว้ปลายเตียง นะ
มาสวัสดีครับทุกคน
ดิ
เลยเหรอล้างหน้าเลยเหรอ
ล้างหน้าดิจะนอนแล้วพรุ่งนี้ เช้านะ
ครั้งแรกที่ทันได้ดูไลฟ์ วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างไหน recap ให้แฟนๆฟังหน่อยครับ
เช็ดหน้าอยู่ recap ไปสิจ๊ะ
วันนี้ก็ รู้สึก ดีใจมากๆนะครับที่ได้ ไป
ไปไหน
<laughs> ไปร่วม ไปโชว์ให้ทุกๆคนดูใน fan day นะครับ ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆชาวไต้หวันดีใจตั้งแต่เอาจริงๆนะดีใจตั้งแต่ตอนที่มาถึงไทเปแล้วเพราะว่าเจอแฟนๆทุกคนมาต้อนรับอย่างดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาเยอะๆมากๆเลยทุกวันนี้ดีตื่นเต้นมากๆ เอาจริงตื่นเต้นมากเพราะว่า ตอนโชว์อ่ะตอนที่ร้องเพลงเดี่ยวครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆจริงๆ อาจจะร้องได้ ไม่ดีเท่าไหร่ก็ ขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ นี่แค่ไหนจ้ะ
ก็ เป็นโชว์ที่สนุกครับจริงๆแล้วตื่นเต้นน้อยกว่าที่คิด
อ้าวเหรอ
ไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นน้อยแต่ว่าตื่นเต้นน้อยเพราะว่า รู้สึกว่าตอนซ้อมตื่นเต้นกว่านี้เพราะว่า ไม่ค่อยคุ้นกับที่แต่พอเจอแบบว่าคน ที่มาดูเยอะๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้น แต่เป็นคนไม่ค่อยตื่นเต้นเป็นคนตื่นเต้นยากหรอจำได้ว่าตื่นเต้นจริงๆอ่ะคือ ตอนที่ขึ้นโพก้าครั้งแรกนะตื่นเต้น
แล้วตอนแฟนเดย์ของสายรหัสอะตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้น
เลยเหรอ
เลย
คนดูเยอะขนาดนั้นไม่เลยเหรอ
ไม่ตื่นเต้น
โอ้ยสุดว่ะ
ตื่นเต้นตอนโพก้าจำได้อันนั้นแม่นสุดละเพราะว่า ไม่รู้สึกแบบนั้นนานแล้ว
ไปไทเป ได้ใช้ขาตั้งกล้องไหมครับน้องมาร์ค อยู่ไทเปไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับ ต้องขอโทษด้วย
ไม่ถ่ายรูปแล้วครับทำ
เพราะว่าทำงานไม่มีเวลาแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยครับผม แฟนคอนต้องได้ฟังเพลงก่อนตายแล้วค่ะพี่ไฟฟ้า
ไม่มีครับ ไม่มี plan ครับที่จะร้องเพลงนี้
ไม่มี plan หรอ ตอนนี้ที่ไทยกี่โมง สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม43น่าใช่ เกรซพลจอย เกรซพลครับ ผมอยากคุยกับคุณมากเลย แบบว่าคุณมาคุยกับผมได้ไหมเกรซพล เราสามารถแบบว่าอินไว้ได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ
ไปอย่างนี้
แล้วก็แบบว่าอินไว้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาไม่ได้ดูอยู่หรอก
เขาดูอยู่นะเขาแบบว่า
เขาหนีไปแล้ว หน้าจริงครับ
แล้วตอนแต่งหน้าไม่ใช่หน้าจริงเหรอครับ
ไม่ใช่หน้าจริงครับ หน้าปลอม เป็นหน้าที่แบบว่า สร้างขึ้นมาเพื่อความสวยความงาม อันนี้คือหน้าจริงหน้าที่เห็นทุกวันในกระจก อืม หล่อ
เดี๋ยวไม่ใช่กดรับใครมาไลฟ์อีกนะพี่ ไม่ไม่ครับไม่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 กดไม่ลั่นแล้วครับไม่ลั่นครับขออภัยด้วยครับ
เออ
I miss you guys. I hope I can see you guys in Vietnam in the future.
อืม
Vietnam in the future.
Maybe, I don't know.
ไม่ต้องแต่งหน้าก็หล่อค่ะ
หมายถึงโจเหรอครับ
ใช่จ้ะ
อืมนี่โจเห็นด้วยนะ อืม อืมเขียนตายเลย ครับแม่
ไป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  กลัวน้องม้ากดรับผิดแล้วจะปิดไลฟ์นี้อีก วันนี้ไม่กดผิดแล้วครับผมว่าจะไม่กดไอเลยครับ ฟิลิปปินส์ค่ะ โอเค Hi Philippine fans. เมียนมาแฟน แฟน คลับ love you โอเค love you too. มีแฟนคลับถามหาแม่ยุ้ยครับ แม่ยุ้ยสวัสดีแฟนๆหน่อยครับแม่ สวัสดีครับ โอเค โอเคครับผม ซีรีส์ Perfect 10 Liner เขาบอกว่าจะมาเมื่อไหร่ มาไหมครับ
ซีซั่น2เหรอครับ
ไม่ เอ้ย perfect เอ้ยใช่ป่าวะขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้อ่านว่าอะไรนะ ไม่เขาถามถึง Romance Scammer ขอโทษครับอ่านผิดครับผม
อุ้ยสักพักนึงเลย พักนึงเลยครับเราต้องทำสิ่งที่ทำงานของเราให้เสร็จก่อนครับ
ภายใน ปลายปีนี้ครับผมน่าจะได้ชมกันครับ Can you speak English? Yes, I can. Malaysian fans, please. เกสพลไปไหนแล้วอ่ะคิดถึงเกสพลมากเลยเมื่อกี้เมาส์ถึงเกสพลอยู่นะ รู้หรือไม่
save ไลฟ์ไปด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดู
มา มาเหรอ
มาดูแล้วก็หายไปแล้ว
จริงเหรอ
คิดถึงใช่ไหมคิดถึงเกสพลเกสพลไปไหนแล้วอ่ะคิดถึงเกสพลเกสพลมา
จริงเหรอมาจริงเหรอ
จริงแม่จริงแม่
ดูดิ
แต่นางหายไปแล้วอ่ะ ผมกดอินไว้ไปแล้วนางไม่มา อยากเห็นพี่มาร์ค clean หน้าบ้างได้สิมาเดี๋ยวจะ clean หน้าให้ดู
แต่ว่าพรีเซนเตอร์สัญญาใช่ไหม
เอาไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคโอเค ทำงานหนักมากเลยรีบพักผ่อนนะคะคืนนี้
แต่ผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มี
อุ้ย ไม่มีอะไร
ตอนนี้อยากติด product มากค่ะ
อยากติด product มากครับจริงๆแล้วอยากจะโชว์มากว่าใช้อะไรล้างหน้าแต่ว่า
คนไหนอยากให้ติดบอกได้เลยค่ะติดต่อได้
ใช่ครับ
อันนี้มือลั่นไปโดนฟิลเตอร์ป่ะเนี่ยเมื่อกี้มันไม่มีฟิลเตอร์ป่ะ
มีนะครับผมมี
อันนี้เดิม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 ๆนะ หรือเปล่าขอโทษด้วยครับไม่แน่ใจ จัมโม่ เกิดในเต็นท์จริงไหมคะพี่ไฟฟ้า
เต็นจริงไหมครับพี่ไฟฟ้า จริงครับ นี่เป็นคนท้องท้องกับท้องตัวเองเลย คนท้องกับท้องตัวเองเลย
Cleansing เข้าได้นะครับโอเคครับผม
อืม ไปไปนอนไหม
โอเคโอเคไปนอนไปนอน
เออไปนอนดีกว่านะ
ไปนอนเนาะ
โอเคได้ครับ Goodbye แฟนๆทุกคนนะครับ
เก่งนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดู fan meeting ครั้งแรกของจูกับมาร์คนะครับ
ฝากแฟนคนเลยค่ะว่า
อ่าฝาก
อ๋อใช่ครับวันนี้เพิ่ง
อ๋อโอเค
แถลงไปนะครับว่าวันที่ 12 สิงหานะครับจะเป็น fan con ครั้งแรกของจูเนียร์มาร์คนะครับที่ยูเนียนฮอลล์นะครับยูเนียนมอลล์นั่นเองนะครับก็ วันแม่นะครับแต่พ่อมาแล้วจ้าเออ
แม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เปิด กดบัตรวันที่เท่าไหร่ยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับ
22 ค่ะ
อ๋อบอกแล้วกดบัตรวันที่
มิถุนาค่ะ
22 มิถุนายนนะครับ
อ่า
ใช่จ้ะ
ผม ก็ใครที่อยากมาดูจูเนียร์มา fan con นะครับก็ 22 มิถุนายนนะครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับวันแม่ใครที่แบบว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สามารถที่จะ
สามารถที่จะพาคุณแม่มาดูด้วยก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แม่คุณหัวเหรอ
แม่
แม่จริงๆเหรอแม่จริง
แม่ยุ้ยอะครับ
แม่ช่วย
ดื้อละ
โอเคครับ ทุกคน
ไป
ก็
ไปอาบน้
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับแฟนๆชาวไทเปนะครับ รักทุกคนมากๆ ก็เจอกัน ที่ไทยนะครับทุกคน
ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนแล้วครับพี่จูล้างหน้าจน สะอาดเกลี้ยงเกลาหมดแล้ว แต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ครับหล่อมากเอาเท้าออกจากเตียงได้ยังครับ
ได้ครับ
โอเคปิดไลฟ์มันจะได้เอาเท้าออกจากเตียงแล้วนะ
โอเคครับผม
โอเคได้ครับไปไป
Good night นะครับทุกคน
ครับ บายบาย
See you in Thailand โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย